สวัสดีครับ พบกับมุตตาเล่นเกมนะครับ ก็ จ่านะครับ มารออยู่นานแล้วครับ ไปดีกว่าครับ พร้อมแล้วครับผม จ่าตะวันของเราแล้วครับ วันนี้มาในชุดดำนะครับ เสียเงินค่าเปลี่ยนตัวไปเท่าไหร่แล้วจ่า
ไป
ตะกี้ในคลิปนั้นยังแซวไอ้แซวตะวันอยู่เลยยังพูดถึงเลย โอ้ยหากินปูปูปลาเว้ยหมดตะวันเอ้ย อ่ะ มีคนมาช่วยเราแล้วเว้ยอีกสองคน อินโดเหรอ ขำเว้ยไอ้หาลุมทึงอย่างอีแรงเลย จ่าเอ้ย แล้วลุงก็ดันฟุกยิงตายร่วงหมดเลยเฮ้ยแบบ มันตอนแรกมันมาจากคลองลุงยิงมันเจ็บ แล้วอีกคนนึงวิ่งมานึกว่ามันจะมาช่วยมันไม่เห็นลุงลุงก็ยิงมันเอาเสือกตายอีก มาอีกข้างหลังอีกไม่ข้างหลังก็ยิงมันตายอีกเอาไอ้พวกนี้ก็ลุมทึงกันใหญ่เลยโอ้โห แต่เพื่อนน่ะมันรู้สึกจะโดนหรือเปล่ามันไม่แน่ใจนะ แต่ลุงก็มันก็คงไม่เห็นลุงอ่ะลุงไปยืนจนจังหวะที่เก็บของอยู่ไง มันคงไม่เห็นลุงอ่ะลุงก็เลยยิงมันไป
อืม
เฮ้ยนัดเดียวจอดเลย ไปไหนดีจ้า เดี๋ยวผมมาค้นเรือ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เดี๋ยวจะขอค้นเรือตรงนี้ก่อน
ไปแล้ว
เผื่อเจอของเด็ด เคยเจอนะ บางทีบางครั้งได้ของมีค่าตั้งแต่ต้นๆนะอ้าวได้น้ำไปกิน เดี๋ยวขอเก็บน้ำก่อนได้ โอเคสองอย่าง เอาละได้จ่าตะวันมาช่วยแล้วก็ผมก็อุ่นใจแล้วครับจ่าสีอะไรครับจ่า เอา
อ่ะ
ขี้เอ้ย เสียดายกระสุนเหลือเกิน อ๋อสีแดงเหรอ วันนี้สีแดง <laughs> แล้วตะกี้ก็ไปได้สองคน มันอีกคนนึงไอ้ มันใช้ธงอิตาลีหรอกแต่คราวนี้เราก็คงไม่รู้นะ มันยังจะเข้าไปลุยเขาดิพอๆกับไอ้หมวยเลยผู้หญิง หรือลูกผู้ชายกันเรื่องบอกว่าเก็บยังไม่พออีกว่าของต่างเยอะต่างแยะเก็บมาเต็มเฮ้ยมาจากทางนู้น
ข้างหน้าข้างหน้ามี
ไม่ข้างนู้นมานะข้ามาเต็มเลย เฮ้ย บอท เฮ้ยหมดพอดีไว้กระสุนไม่กระสุนหมดเฮ้ยเดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวต้องฆ่าก่อนไม่ใช่เรากลัวมันเคยเจอมาข้างหลังอีกที ล่วงละสอง ยังไม่เก็บเนาะ ยังไม่ไปเก็บนะเพราะว่า จ่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนกันไปกันทีนะครับจ่ารอผมแป๊บนึง ตะกี้หมดแม็กแล้วครับ ซัดหมดแม็กแล้วครับ สองศพ เดี๋ยว
อืมเฮียของขาว
ไป ว่าแป๊บเดียวขึ้นไปข้างบนแล้วตัวนี้
ไม่โดนใครยิงอ่ะโดนบอทยิงอ่ะ
สี่แยก ตะกี้ข้างหลังสองศพนะ นี่ โอ้ 3,000 เนี่ย อันนี้ 3,000 โอ้โหจ้า ผมฟุกได้ยากระเป๋าใบละ 6,000 กว่าจ้า
โอเค
ไปไหนเนี่ยบ้านหลังนู้นเหรอ บ้านหลังนั้นเหรอ
ไปดูบ้านเล็กนะผมมาไปดูบ้านเล็กนะ
เข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวจะดูระเบิดแถวๆนี้ แต่ยังไม่ไปเช็คไอ้สองศพที่ฆ่าไปเลย
มีแล้ว ไปหมดแล้ว
เขาคงจะกวาดไปหมดแล้วตรงนี้ดูท่าทาง จะย้อนไปก็กลัวจะเจอทีมอื่นไม่ใช่หรอก คล้ายๆถ้าย้อนกลับไปกลัวเหลือเกินกลัวจะเจอทีมอื่นดัก เล่นหน่อยสิ
จะมาแล้วแหละจะมาแถวนี้แหละ
ใช่ตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วเนาะ เพื่อความสบายใจแล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านกับจ่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวปิดประตูก่อน เดี๋ยวปิดประตูก่อน เอาแล้วห้องนี้ไม่เข้าไปดูเหรอ
เอาหรือเปล่า
ไปเอาไปเลยไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอบรูปเปล่า
จะมาดูมาเก็บ
ผมไม่เอาผมเก็บไว้ให้ลุง
คืออะไร ไอ
ขอบรูปนะเนี่ยอยู่วางอยู่ข้างล่างนี่
จ๋า มาถึงกับจ๋าก็จะ กรอบรูปเหรอ โอ้มีกรอบรูปด้วยเหรอไม่เคยเจอนั่นนี่ โอ้โห
เราจะไปไหนดี
เอาที่สบายใจแล้วกัน
ไปข้างหน้าดีกว่านะ
ได้
ไปฟาร์มข้างหน้าดีกว่า
ไปข้างหน้าได้งั้นไอ้สองคนนั้นที่ฆ่าไปคงไม่ไปเก็บหรอก เราจะไปทางข้างหลังใช่ไหมไป นี่แหละเคยตายกับพ่อตรงมีคนยืนอยู่ข้างบนนี่แหละยิงลงไปข้างล่างนี่แหละ เสร็จเลยอ๋อเขายืนตรงนี้นี่เองอ๋อเดี๋ยวโดดดิ ทำไมเราโดดไม่ได้วะ เอาได้เว้ย ไม่เท่กันเลยกระโดดขึ้นมาเว้ย เขากระโดดตามนั่นไง จากข้างหน้าตรงหอแล้ว มันขึ้นเครื่องหมายให้ลุงอะไปทำภารกิจอะไรสักอย่างที่หอคอยอะลุงก็ไม่เคยเข้าไปทีเลย มันคืออะไรอะเครื่องหมายตรงหอคอยอะ มันจะให้ลุงไปทำเฮ้ยมีคนวิ่งมา
น่าจะภารกิจที่เขาให้ทำไหนลุง
มีคนวิ่งมา เดี๋ยวด้านขวามือ
ไหนลุง
ด้านขวามือลุง ลุงกำลังเก็บของอยู่เดี๋ยว ดูให้หน่อยเด้อ โอเค ทีมเราไหม
ไม่มี
เฮ้ยตะกี้อ๋อไอ้สีเหลืองกับสีเขียว
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
ไอ้สีเหลืองสีเขียวมา ถ้าเราเลยจากนี้ไปมันจะมีอะไรเหลือให้เราเก็บหรือเปล่าจ๋า จ๋าระวังนะผมเจอมาแล้วนะตรงนี้นะ ทั้งบอททั้งแฝงทั้งนักฆ่าวิ่งกันมา ตรงแถวๆนี่แหละที่ตายกันเลยเลย เดี๋ยวข้างหน้ามีใครดักอยู่วะ อ้าวจ่าซื้อฮอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เห็นเสียงเคี้ยวฮอนก๊อบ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  เอ๊ะข้างหน้าใช่ป่ะไม่ใช่นะ ฟังเสียงดีๆนะครับ เดี๋ยวดูในรังปืนดิมีอะไรพอเก็บไปได้มั้ย ปืนสักกระบอก ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีกลุ่มใช่ไหม
รอมันตรง
ฮะ
นี้ก็ได้รอมันตรงนี้ก็ได้ให้มันมา
เอางั้นไหม
รอมันตรงนี้
เนาะ
ไม่ต้องไปหา
เดี๋ยวมันก็มาใช่ไหม เดี๋ยวจะมองไกลๆไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวขอมองไกลๆก่อน แม่พอไอ้เนี่ยไอ้พอเราจะนี่มันติด
แอบเข้ามาในนี้ดิเนี่ยในหอคอยเล็กๆ
อ๋อ
เข้าไปอยู่ในนี้ เพราะว่าถ้าลุงไปยืนตรงนั้นไอ้ข้างหลังเรามันจะมาไงผมเห็นไง
อ๋อใช่ เดี๋ยวอยู่ในป้อมนะครับ ตอนนี้เราก็จะเฝ้าการ เสนอตอนแผนปล้นระดมสะดมนะครับ เนี่ย นี่มีโจรเปลี่ยนแมกกาซีนบ่อยแท้ ข้าศึกน่าจะเดินทางกำลังเก็บสมบัติอยู่อาจจะเดินทางมาไม่ไกลนานเท่าไหร่นะครับ เราต้องพึงระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราได้ยินเสียงไหมลุง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วมาแล้วชัดเจนเลย พวกเรา
ไอ้เบอร์สองนี่หว่า
เอาถ้าพวกเราไปแล้วมันก็ เราจะไปดักทำไมล่ะมันต้องตื่นแล้วแหละ เดี๋ยวเก็บของตรงหลังนี้ไปนึงครับผม ไอ้สีเหลือง
น่าจะอยู่
สีเหลืองเรียกเราแล้วนั่นแหละ โอ้โห จะบอกว่าผมแจ็คพอตมากครับจ่าจะมาแบ่งกับผมไหม แบตเตอรี่ลูกเบลเลอร์เลย
อะไรอะ
ไม่คิด
แล้วยังไม่ยัง
ไม่ฝันว่าเราจะได้แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆนะครับ เอาต้องจัดของมาอีก
มาเว้ย
เดี๋ยวไปนึง มัน จัดของไม่ได้เอาของลงไม่ได้
อืม
ตายแล้ว เอาอะไรออกมา เสาอากาศแล้วก็ ไอ้นี่ออกดีกว่าครับ โอเคครับ มาแล้วเหรอ
เอาน็อกน็อก
ใครไปอยู่ข้างเรา จ้า ไหนล่ะ
ว่า
ไหนล่ะ เราจะไง
ดู
ข้างหลังมาเหรอ
ข้างหลังมาข้างหลังมา
เออเอาไงเราจะไปต่อหรือจะเดินหน้าหรือจะถอยหลัง หรือเราจะไปดูไอ้ตรง ไอ้พวกตามหลังเรามาคงจะมีอ่ะดูแล้ว แต่คราวนี้
มีแน่นอนลง
เพราะเราเกิดตรงช่วงกลางๆใช่ไหม แล้วมันต้องมีชุดที่มันวิ่งที่ค้นตรงอะไรนี่น่ะโรงงานรีไซเคิลอ่ะ โอ้จ๋านอน
เห็นไหมเนี่ยเบอร์หนึ่งตายแล้วตายที่หอคอยนั่นน่ะ
เอาเหรอ
ที่
เออตะกี้กำลังจะชวนไปหอคอยเอา
อืม ผมว่า
ดีแล้วมันไปแวะเข้าไปแสดงว่า
เห็นแล้ว
เดี๋ยวดูแผนที่ไปหนึ่งนะ เอ๊ะเวลาถ้าตายเนี่ยเขาจะขึ้นตรงไหนนะอย่า ไม่เคยสังเกตดู อ๋อ
ตายก็ไม่เห็นไง
อ๋ออ๋อ
ไม่เห็นชื่อมันแล้วถ้าตาย
อ๋อจะเป็น เหมือนลักษณะไอ้ข้างหน้าจะหาย
ก็ไม่ขึ้นแล้ว อืม
ตอนนี้เราอยู่สองคนนะครับพี่น้อง เราก็ต้อง <coughs> เราจะไปต่อหรือจะรอก่อนนะครับ วางหมากผิดก็คิด อาจจะมรณะได้นะครับ อ๋อไอ้นั่นคือยังไงไอ้นั่นมันคือเงียบแท้ ไปแล้วบอก อ้าว
ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ เราจะยังไงดีจ้า
อืม
เดี๋ยวเราจะรอเวลาให้มันปะทะกันไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรออีกแป๊บ เผื่อมันวิ่งมาแถวนี้ไงลุง
อ๋อ แน่นอนละมันเป็นเส้นทางของนักหนีครับ <laughs> แต่ก่อนไอ้เราก็คิดว่าเออหนีทางนี้แหละเอาไปมาโหใครก็วิ่งหนีทางนี้ใครก็วิ่งหนีทางนี้ เกลือนเลยเลย เออ อ้าวทำไมมันเงียบกัน
ผมฟังจากเสียงปืนมาแล้วน่าจะเซตใหญ่อยู่นะ
ฮะ ว่าไงนะ มันเงียบเงียบไง
อ๋อผมบอกว่าผมฟังจากเสียงปืนมันแล้วอ่ะที่มันยิงเพื่อนเราอ่ะน่าจะเซตใหญ่อยู่
โอ้
น่าจะเซตสี่หรือเซตห้านี่แหละ
อ๋อเพื่อนเราเหรอ ไม่รู้ล่วงตรงแถวๆนั้น
ไม่ไม่ศัตรูอะ
ศัตรูเหรอ น่าจะเป็นงั้นแหละถ้า
ใช่ใช่
แล้วเราจะอยู่ใกล้ๆกับมันงี้เหรอ วันนี้ผมก็เตรียมชุดเกราะมาบางๆนะครับเหมือนชุดนอนนะครับ <laughs> จ๋าต้อง เห็นใจ
พอแล้วเอาขึ้นมาพอแล้วไม่ต้องเอาใส่ไม่เยอะ
ใส่เยอะอย่าวิ่งไม่ไหวตายตาเหลือก <laughs> โอ้
อ่า
เอายัง
น่าจะวิ่งไปนู่นแล้วมั้ง
มันอาจจะไปทางโมเดิร์นอะไรทางไร่อะไปทางนู้นอะ
อืมอาจจะวิ่งไปคอกมาหรือก็โมเตลไง
ใช่มันเคยมีนะบางคนน่ะมันวิ่งกลับมานู่นมานี่แล้วมันก็เย่งกลับไปวนไปวนมาจนกว่ามันจะพอใจอะ ไปยัง
ว่า
ไปเลยนะ ไป พอยิงอยู่นานรู้สึกว่าจะมีความ หวาดเสียวเกิดขึ้นนะครับ นอนครับนอน นอนครับ มันมีรอบหนึ่งอ่ะก่อนที่ จ่าตะวันจะมาเขาก็ชวนแต่พอดี เราก็ตอบรับนะแต่พอดีเรา กดเข้าไปอีกแบบหนึ่งเขาก็ มันกลับหลุดกันไปเฉยเลยก็เลยไม่เล่นด้วยกัน ไม่รู้น้องเขาจะว่า
อ่าเหรอ
เขาก็มาชวนนั่นแหละแต่พอดีไม่ได้ ก็กดรับนะแต่ว่าคราวนี้เรากดเล่นมันกลับไม่ได้ไปกับเขาอ่ะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจหรอก เดี๋ยวผมดูอยู่ข้างบนนะครับจะ ขออนุญาต
โอเคโอเค
กำลังดูอยู่ว่าทางฝั่งโน้นมีใครวิ่งมาไหม ก็กลัวจะ
ข้างหลังนะข้างหลังนะต้องระวังข้างหลังนะ
อ๋อเดี๋ยวถอยก่อน
ทางที่เราวิ่งมาน่ะอืม
ทางที่เราวิ่งมาเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่นะครับพอดีผมนิ้วผมไปโดนอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยว โอ้ประมาทไม่ได้เว้ยเสียวกันเว้ย แสดงว่าฆ่าไอ้พวกนั้นได้ก็แสดงว่ามันก็คงเก่ง อาจจะเป็นไปได้มันน่าจะไปล่าสมบัติที่โมเดิร์นต่อนะ
โมเตลโมเตล
อ๋อมันชื่อโมเตลเหรอ
ไป แล้วเราไปข้างหน้า
ไป
ใช่ใช่
ไปดีกว่า บางครั้งนี่ครับพวกรอต้อนรับตอนช่วงขาออกนี่ก็ใช่ย่อยนะครับพวกแฝง พวกอะไรเยอะแยะไปหมด เอ้าจ้า ยังไม่ออกกับเรา
ยังไม่สุดซอยเลย
เฮ้ยจ้า
โอ้โห จะรีบออกไป
จ้า
โน่นเราจะไปออกทางหลวงโน่น
ทางหลวงใช่ไหมโอเค
ใช่
ขึ้นไปข้างบนยัง อ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหม
ยังขึ้นไปเลยลุง
เฮ้ยเสียงใครเปิดกล่องวะ ตะกี้อ่ะ
ไม่มี
อ๋อเสียงจ่าเปิดประตู
เปิดประตูมันเปิดประตู
อ๋อ นึกว่าใครเปิดหีบชั้นสอง ดูซิว่ามีคนปล้นท่อแก๊สไปยัง <laughs> อ้าวมีหมวกครับ แต่หมวกหมวกคนงาน ก่อสร้างครับ เป็นไงบ้างข้างใน
ลงนี้ในกล่องนี้กระสุนแล้วก็ระเบิดนี่ ไม่มานี่
โอ้ บ้าที่ผายเลย ยังไม่ทันจะยิงเข้าแล้วกระสุนลั่น
กล่องระเบิด
เดี๋ยวเปลี่ยนแมกกาซีนไปหนึ่ง กันพลาดกันพลาด โอ้ คนดูก็จะคงจะ ขำไปด้วยว่าโอ้ลุงนี่หมดกับไอ้ปืนลั่นนี่ไปหมดแล้วกระสุน <laughs> เดี๋ยว <laughs> วันนี้มันเป็นยังไงวันนี้ไปโดนอะไรนักหนาวะไอ้ห่าเอ้ย ระเบิดใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค วันนั้นโดน
เปิดแก๊สแล้วก็อะไรอ่ะ
อ๋อโอเค โอ้ระเบิดควันกับไอ้ระเบิดแก๊ส ระเบิดแก๊สก็ดีนะ เอาไว้ แบบไม่ให้มันพูดถึงเป็นเราเราก็ไม่อยากเข้าไปใกล้นะแก๊สอะอันตรายด้วยโอ้โห กระสุนสำคัญครับพี่น้องผมว่าผมเก็บแมกกาซีน
อันตรายอะแก๊สอ่ะ
โอ้อันตรายนะ
ผมเห็นจะอันตรายตรงไหนเลยลุง
จริงเหรอเฮ้ยถ้าเราสูดเข้าไปมันก็บาดเจ็บไง ใส่หน้ากากหรือเปล่า จ๋าดิปอดเหล็กนะ โอ้โห ต้องมีกุญแจจริงๆนะตรงนั้นนะถึงจะเข้าไปได้นะ
ไม่มีอะไร
คงจะพวกคงจะมาปล้นกันไปแล้วเดี๋ยว เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ยไอ้ทั้งบอททั้งไอ้ มันแปลกๆว่ะ ชักเสียวๆแล้วเนี่ย แปลกนะ มันไม่มีเสียงปืนเสียงอะไรเอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแบบ มันให้พักกินกาแฟกันก่อนหรือเปล่าเนาะ
มันไม่น่าจะผ่านมาแถวนี้
อาจจะเป็นไปได้ แหมเดี๋ยวทีมงานมาได้ยินมันโอ้ยจัดให้จะว่าโอ้ยตายห่าแล้ว <laughs> แทนที่จะได้กลับปลอดภัย เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน เต็มเลยได้ลุงอ่ะ ลุงได้เต็มที่แล้ว เหลืออย่างเดียว
เต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้ว เหลือออกอย่างเดียว แบตเตอรี่ไอเขาเรียกอะไรวิทยุสื่อสารมั้งเครื่องหนึ่งสีทองเลยได้นี่แต่ยังไม่เช็คราคาเท่านั้นเอง เอ้าตรงนี้ได้เหรอ
ตรงนี้
ขึ้นได้ด้วยเหรอ วะ
ได้
เอาเฮ้ยโอ้เขากระโดดง่ายจัง อ้าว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  อ้าวไม่ต้องไปไหนแล้วกู ต้องขึ้นทางนี้อีกทีหนึ่ง <laughs> จ้าผมพยายามฝึกเลยจ้า
ตรงกำแพงนี่ตรงกำแพงนี่
<laughs> อ๋อ เออได้
ได้ได้
ได้
ไม่ต้องอ้อมไงลุงไม่ต้องอ้อม
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
เฮ้ย
แล้วถ้าเป็นสไนอ่ะเราวิ่งใส่
เฮ้ย ได้ยินขึ้นเสียง
เราวิ่งใส่ไอ้แถบนั้นไปตรงนั้นก็ได้
ขึ้นเสียงขึ้นเสียง ขึ้นเสียง อ๋อ ถ้าเสียง โวยวายก็น่าจะบอดแล้วครับ
เสียงเหรออ่า
โอ้โห เดี๋ยว โอ้
เรียบร้อย
ว่าแล้วมันต้องมีมาดักเราตรงนี้แหละลงเหลืออยู่เนี่ย แต่ดูดิทรัพย์สินเอ้าไม่มีใครเก็บเลยเฮ้ย เอาจากไหนอีกล่ะครับนี้
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวมีอะไรที่มันมีโอ้นี่มีค่ามีค่านี่มีค่ากว่า เดี๋ยวนะครับ เอ้าเสียง เดี๋ยวครับ เสียงวิ่งไวนะ อยู่ข้างประตูอ่ะเดี๋ยวเด้อ อยู่ข้างนอก กำลังเล็งอยู่อ๋อ มันถอยหลังเว้ย โดนหน่อยเดียว เดี๋ยว ตายเปล่าวะ
น้ำไม่ลง
น่าจะตายแล้ว ฮะเอาน้ำเหรอ จะเอาน้ำเหรอ
มีน้ำไหมครับ
น้ำเหรอเดี๋ยวดูดิ ไม่มีเลยมีแต่ยา power เอาเปล่า ยา power ยาพลังอ่ะ
ไม่เป็น
นะ
น้
ไอยาที่เป็นรูป power เอาไหมล่ะมันก็พอช่วยได้นะ เออมันเหนื่อยเลยดิมันแสดงว่ามัน
เดี๋ยวเราออกแล้วลง
ออกดีกว่าปะ
ไป
ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บปืนไปสักกระบอกก่อนไหนๆฮะ เอาแต่ปืนไปก็พอแล้ว เอาไปขายเออยังดีพอได้ ไปเลยเข้าเลยออกเลยไปเดี๋ยว ขอเก็บปืนแค่นั้นแหละ โชคดีที่เราไม่เจอพวกนักฆ่าที่มันตามชุดนั้นนะไป จ้าเอาจ่ายอยู่ไหนนี่จ่ายย้อนเข้าไปข้างในอ่ะ ไป ไปจ้า หวังว่าคงจะไม่เจอแจ็คพอตนะครับ
ออกนี่
ออกนี่แหละ ไป
โอเคลุงออกไปได้งั้นนะเดี๋ยวผมจะไปออกทางหลวงนะ
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปเก็บของรอเด้อ เดี๋ยวไปรอข้างนอก
โอเคโอเคลุง
โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปได้สวยนะครับ สำหรับจ่าตะวันผู้ มือสังหารนะครับ สปาโชคโชนครับได้จ่าตะวันเล่นรอดนะครับไม่งั้นก็คงจะเสร็จ เพราะว่าผมมาเสร็จไป2 รอบแล้วครับตั้งแต่เข้ามาเนี่ย ครับขอลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ น้องแพงทำกันบ้านไม่เสร็จเหรอลูก โอ้ตายเอ้าไอ้เจ้านั่นมันรอดนี่หว่า ตกลงไอ้น้องเขากลับเข้าบ้านได้ไหมแพร ไอ้เจ้าอะไรนะ แพรวาเหรอ
หนูไม่รู้แต่หนูยังได้ยินเสียงอยู่
เนอะ
จริงจังเหรอบังพ่อหนูว่าน่าจะไม่ได้โดนแกล้งหรอก
เหรอ ใช่ไหม
เพราะปกติหนูก็เห็น
เออ โอ้มันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย พ่อยังงงเลยว่าทำไมอันนี้มันล็อกประตูได้ยังไงวะประตูข้างใน เป็นได้ยังไงวะ ก็ว่าเอ๊ะ ทำไมมันล็อกข้างในได้วะ อ๋อ จบเป็นบ้าเล่นเลยโอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปนึงเด้อยัง พยายามจะขายของออกก่อน
เอ๊ะจะได้เลย
มันเหลืออยู่เป็นไงได้สมบัติมาโอเคไหมล่ะ พอได้เนาะ
ก็ได้กุญแจมาดอกหนึ่ง
อ๋อโอ้
ก็ได้ได้
เฮ้ยแต่กุญแจพูดถึงมันก็ดีอย่างนะกุญแจ มันมีมูลค่าสูงแต่ว่ามันพกพื้นที่พกน้อยเนาะ เนี่ยกำลังว่า
ใช่ใช่
จะขายอะไรออกเนี่ยกำลังหาตัวที่ขายออก โอ้คราวที่แล้วนายก็ให้เรามาเปรมๆเลยเว้ย กะว่าจะไปเปิดร้านกาแฟหน่อย
อืม
<laughs> รวยรวยรวยจัด <laughs> เดี๋ยวหาที่ลงก่อนของโอ้ ต้องขายแล้วอ้าวเงิน
โอ้
มันเต็มมันไม่ให้ ตอนแรกว่าจะเก็บปืนอีกกระบอกนึงไว้แต่ง ตอนนี้หาที่ลงของก่อน เงินน่าจะเต็มเว้ยเออ จริงด้วย โอ้
สวัสดีครับ
อะมีคนเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่า
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
มาแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปบนึงเด้อ เคลียร์ของในห้องแล้ว
ไม่เป็นไรครับรอได้พี่
อ๋อเสร็จแล้วครับผม
ครับครับรอได้ได้
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ก็เหลือใครบ้างยังไม่เสร็จ เอ้า ว่าปิดคลิปไปเลยเด้ ต้องขออภัยครับผู้ชมนะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ